สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีวันลอยกระทงนะครับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีโดยประมาณนะครับ แอดมินกำลังจะออกไปทำงาน วันนี้เริ่มเข้างานกะบ่ายนะครับ เข้าบ่ายสามโมงเลิกเที่ยงคืน แต่ก็ห่างหายไปเป็นสัปดาห์แล้วนะครับ ที่ไม่ได้มาสรุปข่าวสารให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบ ก็สืบเนื่องมาจากมันยังไม่มีอะไรมากมายนะครับ วนไปวนมา เดี๋ยวพิจารณาโน่น เดี๋ยวพิจารณานี่ เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะครับ นานๆเจอกันที ก็ขออนุญาตรวมหลายๆเรื่องราวนะครับ เข้ามาอยู่ในคลิปคลิปนี้เลยนะครับ ท่านใดที่อยากจะทราบเรื่องอะไรก็ลองกดเลื่อนเลื่อนเลื่อนเอาแล้วกัน ถ้าไม่อยากดูจบนะครับ แต่ถ้าท่านใดจะกรุณาดูจนจบคลิปก็จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมด้วยนะครับ ขอบพระคุณมาณที่นี้ที่ยังคิดถึงห่วงใยสนับสนุนกันอยู่ อากาศด้านนอกนะครับ ลมโชยๆ อากาศเปลี่ยนเย็นลงหลายพื้นที่ บางพื้นที่ก็ยังมีฝนอยู่ ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับ ด้วยความห่วงใยจาก แอดมิน Anews Time ครับ อ่ะ ไปสู่หัวข้อกัน วันนี้มีอะไรมาฝาก เรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ อันนี้ไม่พูดไม่ได้ ข่าวคราวเงียบหายไป สองสาม ปี ให้ไม่ใช่เพลง ข่าวคราวมันยังมีเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะครับ ทั้งข่าวจริงข่าวปลอมเนาะ แล้วก็เรื่องของกำหนดการโอนเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาไร่ละพันก็มีทยอยออกมา อันนี้เดี๋ยวจะมาเน้นย้ำแล้วกันนะครับ แล้วก็รวมถึงข่าวที่เกี่ยวกับมติครม.เมื่อสัปดาห์ก่อน เรื่องของการปรับค่าแรงขั้นต่ำก็ดี แล้วก็มีข่าวมาฝากอีก สองสาม เรื่องนะครับ ทั้งเรื่องของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ แจ้งนะครับ แจ้งขั้นตอนแนวทางการช่วยเหลือหรือการแจกเงินเด็กในครอบครัวยากจน เดี๋ยวไปดูนะครับ ว่ามีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับ แล้วก็รวมถึง วิธีการลงทะเบียน ท่านใดที่ตอนนี้นะครับใช้พื้นที่สปก.ในการทำมาหากินอยู่ แล้วอยากจะเปลี่ยนพื้นที่สปก.นั้นนะครับ ให้เป็นโฉนดเนี่ยนะครับ มีขั้นตอนอย่างไรคร่าวๆนะ เดี๋ยวผมจะเอามาบอก แล้วก็ทางภาครัฐเองกระทรวงการคลังมีนโยบายที่จะนำโครงการช็อปดีมีคืนมากระตุ้นเศรษฐกิจในเรื่องของการกระตุ้นภาษีด้วยนะครับ ในช่วงก่อนที่จะมีการแจกเงิน ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท อันนี้เดี๋ยวไปดูไล่ทีละเรื่องเลย เอาของเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก่อนนะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่นะครับ ประเด็นแรกที่จะมาคุยกับท่านผู้ชมคือเรื่องของการโอนเงินคืนนะโอนเงินคืนอะไรนะครับ หลายท่านก็ตามผมอยู่ถามผมเข้ามา แต่ว่าผมนี่ยังไม่มีเวลาตามให้ก็คือ เอ่อคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเก่านะครับ แล้วก็มีเงินนู่นนี่นั่นนะครับ เหลือเศษอยู่ใน กระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-money นะครับ แล้วทางกระทรวงการคลังทางกรมบัญชีกลางบอกว่าเมื่อเลย ยี่สิบเจ็ด กันยายนปุ๊บ ถ้าเงินตัวนั้นยังอยู่นะครับ และบังเอิญว่าท่านก็ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการใหม่ แล้วได้สิทธิ์บัตรสวัสดิการใหม่ผ่านบัตรประชาชนด้วย ทางกรมบัญชีกลางเนี่ยนะครับ เขาก็จะโอนคืนผ่านบัญชีพร้อมเพย์ ซึ่งยังไม่ได้มีกำหนดแจ้งว่าจะโอนเมื่อไหร่ อาจจะใช้วิธีการทยอยการโอน เพราะว่าจำนวนเงินมันไม่เยอะหรอกครับ บางคนอาจจะหลักสิบหลักร้อย นะ เอาเป็นว่าเรื่องนี้ถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวแอดมินนำมารายงาน แต่ตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้า ยังไม่มีข้อมูลในมือ ก็แจ้งให้ทราบเท่านี้ก่อนนะครับ ส่วนวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับ อีกไม่กี่วันนี้สัปดาห์หน้าก็ ยังจะได้รับสิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนเหมือนเดิมสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนผ่านนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ ยืนยันตัวตน ก็ยังยืนยันตัวตนได้อยู่นะครับ แต่ท่านต้องไปที่ธนาคารสาขาของกรุงไทยเท่านั้น เพราะว่าธกสกับออมสินเขา เอ่อเลยนะครับ เรียกว่าพ้นกำหนดระยะเวลาที่ช่วยงานแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็น งานหลักของธนาคารกรุงไทย ซึ่งถือว่าเป็นแม่งานร่วมด้วยช่วยกันกับกระทรวงการคลังกับสำนักงานคลังจังหวัดนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ลงทะเบียนผ่านสิทธิ์บัตรใหม่ ยังไม่ได้ยืนยันตัวตน ก็เอาบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดที่ยังไม่หมดอายุนะครับ ไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาในวันและเวลาที่เขาเปิดทำการนะครับ แล้วท่านก็จะได้รับสิทธิ์ยืนยันอ่าแล้วท่านก็จะได้รับสิทธิ์เหมือนกับคนอื่นๆ เพียงแต่ว่านะครับจะไม่มีการย้อนหลังเท่านั้นเองในช่วงที่มายืนยันตัวตนที่มันเลยกำหนดที่ทางภาครัฐเขาแจ้งนะครับ วันที่หนึ่งธันวานะครับ สิทธิ์ก็ยังได้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เงิน ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคคนละสามร้อยบาทนะครับ เงินค่าโดยสารเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ เงินค่าแก๊สเนี่ยก็ยังใช้ได้อยู่นะครับแปดสิบบาททุกคนใครยังไม่ได้ใช้ก็ใช้ได้ นะครับ ค่าน้ำค่าไฟใครลงทะเบียนไว้ก็รับสิทธิ์ตามนั้นนะครับ แล้วก็ยังมีเงินของผู้สูงอายุคนแก่นะครับ รู้สึกว่า ใครที่ยังไม่ได้ไปทำเรื่องมันจะเลยแล้วนะครับ เลยกำหนดแล้วคือเลยไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกาที่ผ่านมาที่ผมได้สอบถามเจ้าที่คลังจังหวัด หมายถึงว่าไม่ได้ไปทำเรื่อง เอ่อ กับสำนักงานคลังจังหวัดอะที่แบบว่ายินยอมให้โอนเงินเข้าบัญชีคนอื่น ถ้าใครไม่ได้ไปทำอันนี้ก็ถือว่าไม่ได้แล้วเพราะเลยแล้วนะของแม่ยายผมผมก็ไม่มีเวลาไปทำให้ เพราะว่าสำนักงานคลังจังหวัดกับที่ผมอยู่เนี่ยมันไป โอ้โหเริ่มครึ่งประมาณ น่าจะ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรอ่ะกว่าจะไปถึงศูนย์ราชการนครปฐมนะครับ เพราะนั้น ก็เลยสละสิทธิ์ไปยุ่งยากนะครับ สละสิทธิ์ไป แต่ว่าถามว่าไปยื่นยื่นเรื่องไว้ได้ไหมยื่นเรื่องได้ก็เผื่อมีสวัสดิการอื่นๆในอนาคตก็จะได้ไม่ต้องไปทำเรื่องก็ทำได้นะครับ แต่ก็แล้วแต่ความสะดวกของท่านผู้ชมนะ อันนี้เป็นเงินของคนแก่ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะครับ ถ้าเป็นคนแก่เฉยๆไม่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐก็จะไม่ได้เงินก้อนนี้นะครับ เรียกว่าเงินเพิ่มพิเศษหนึ่งร้อยบาทหกเดือนตั้งแต่เมษาถึงกันยานะครับ ก็จะมีทยอยโอนย้อนหลังให้ซึ่งเหลือการ ซึ่งเหลือรอบการโอนเนี่ยอีกหนึ่งครั้งนะครับ คือวันที่หกธันวาคมนี้ก็ รอรับเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์หรือ บัญชีของบุคคลที่เรา ยื่นเรื่องแสดงความยินยอมไว้กับที่สำนักงานคลังจังหวัด นะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีประเด็นอะไรสงสัยก็โทรศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์นะครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า ในวันและเวลาราชการกดแปดนะครับติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อสอบถามหรือไม่งั้นก็ติดต่อไปที่ กรมบัญชีกลางข่าวปลอมก็เยอะนะครับเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี่ก็ระมัดระวังด้วยแล้วกันนะครับ เมื่อพูดถึงเรื่องของบัตรสวัสดิการแล้วนะครับขออนุญาตแถมนิดนึงก่อนจะไปเรื่องของไร่ละพันนะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐพูดไปแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่จะแถมเนี่ยก็คือเรื่องของ การลงเขาเรียกว่าลงทะเบียนล่ารายชื่อนะครับเพื่อเสนอต่อหน่วยงานภาครัฐให้ดำเนินการผลักดันนะครับให้มันมีโครงการบำเหน็จบำนาญถ้วนหน้า นะครับสำหรับผู้สูงอายุ สามพัน บาทต่อเดือนซึ่งเรื่องนี้เราติดตามกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับในช่วงของรัฐบาลชุดที่แล้วคณะกรรมาธิการก็เหมือนจะผลักดันไปจนเกือบจะดีแล้วนะครับพอจะถึงขั้นตอนการเข้าสภานายกก็ปัดตกไปนะครับโดยบอกว่าเรื่องของแหล่งที่มาของงบประมาณนู่นนี่นั่นยังหาไม่ได้มันไม่พออะไรประมาณนี้พอมาถึงรัฐบาลใหม่อ่ะอาจจะยังมีไฟนะฮะอาจจะยังมีไฟนายกเศรษฐาก็เลยอยากจะล่ารายชื่อร่วมกันแต่ว่าช่องทางเนี่ยนะครับผมยังไม่มีความชัดเจนพอดีว่าคุณพี่ แอดมินกิติมศักดิ์ของช่องนี้แหละนะครับคุณพี่ทรงศักดิ์ได้กรุณาแจ้งเรื่องเข้ามาหลังไมค์ว่าถ้าแอดมินว่างเมื่อไหร่นะครับอยากจะให้มาไลฟ์สดพูดคุยกันเรื่องนี้นะครับก็เดี๋ยวไว้มีโอกาสก็ค่อยจัดนะจะเป็นช่วงวันหยุดวันอาทิตย์อะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมแจ้งให้ทราบเพราะฉะนั้นเรื่องของ เอ่อลงรายชื่อยังไงก็ใครจะไปลงก็ลงได้นะครับแต่ว่าช่องทางเนี่ยผมยังไม่ชัดเจนแหล่งที่มาที่ไปยังไม่ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ได้แต่ เฝ้ารอนะครับถ้ามีข้อมูลมากพอก็จะนำมาเสนอให้เป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับเรื่องการผลักดันบำเหน็จบำนาญถ้วนหน้าสำหรับผู้สูงอายุ สามพัน บาทต่อเดือนนะครับ ทีนี้ไปดูเรื่องของกำหนดการโอนเงินไร่ละพันนะครับซึ่งดูแล้วน่าจะเป็นวัน พรุ่งนี้นะครับน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้เริ่มนะครับใช้คำว่าเริ่ม มีแผนการโอนเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละพันสูงสุดไม่เกินยี่สิบไร่หรือ สองหมื่น บาทนะครับสำหรับรอบการผลิตปี หกหกทับหกเจ็ด นะครับซึ่งก็จะเป็นรอบที่หนึ่ง อันนี้เนี่ยผมไม่ชัดเจนว่าจะเป็นไปตามนี้หรือเปล่านะครับก็อาจจะ มีตามนี้ด้วยและอาจจะมีตกหล่นด้วยใครที่ตกหล่นในจังหวัดที่ผมจะอ่านต่อไปนี้ก็รอรอบต่อไปนะครับก็คงจะทยอยโอนเรื่อยๆดูที่ว่าท่านปรับปรุงขึ้นทะเบียนเกษตรกรตรงตามกำหนดวันเวลาที่ทางภาครัฐเขากำหนดหรือเปล่าธกสก็จะโอนเข้าบัญชีธกส ที่ท่านมีมีบัญชีอยู่นะครับ วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะครับ พรุ่งนี้ภาคเหนือก็จะมีเชียงใหม่น่านแพร่นะครับ อีสานก็จะมีอุดรร้อยเอ็ดมหาสารคามอุบลราชธานีนะครับ ส่วนวันพุธที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ภาคเหนือจะมีลำปางพะเยาแม่ฮ่องสอนลำพูนพิจิตรเพชรบูรณ์นครสวรรค์พิษณุโลกสุโขทัยกำแพงเพชรอุตรดิตถ์อุทัยธานีตาก นะครับ สามสิบ พฤศจิกายนนะครับ ภาคอีสานจะเป็นบึงกาฬลำพูนอ่าจะมีบึงกาฬ นะครับ หนองคายมุกดาหารสุรินทร์บุรีรัมย์ ชัยภูมิศรีสะเกษ นะครับ แล้วในนี้พิมพ์ลำพูนมาด้วยผมไม่แน่ใจว่าพิมพ์เกินมาหรืออาจจะลำพูนก็จะได้วันที่ สามสิบ ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของวันที่หนึ่งธันวาภาคอีสานนะครับ ขอนแก่นสกลนครพนครพนมกาฬสินธุ์นครราชสีมายโสธรนะครับ ส่วนวันที่สองธันวานะครับภาคอีสานมีเลยกับอำนาจเจริญนะครับ ภาคกลางมีนนทบุรีอ่างทองสระบุรีชัยนาทพระนครศรีอยุธยาปทุมธานีนครนายกสมุทรปราการลพบุรีสมุทรสาครสมุทรสงครามและสุพรรณบุรี นะครับ ภาคตะวันออกจะมีสระแก้วปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดนะครับ ภาคตะวันตกก็จะมีตากกาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ส่วนภาคใต้จะมีชุมพรระนองสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชกระบี่พังงาภูเก็ตพัทลุงตรังปัตตานีสงขลาสตูลนราธิวาสและยะลานะครับ รวมถึงกรุงเทพมหานครด้วยในวันที่สองธันวาแต่ไม่แน่ใจว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยมีพื้นที่ไหนทำนาบ้างเนาะอาจจะมีทางฝั่งมีนบุรีหรือเปล่าหนองจอกฝั่งนู้นนะครับ อันนี้คร่าวๆนะครับคร่าวๆเพราะฉะนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหากท่านผู้ชมอยู่ในพื้นที่ใดแล้วต้องการทราบว่าในอำเภอตนเองจังหวัดตนเองจะได้รับเงินช่วยเหลือไร่ละพันเนี่ยวันที่เท่าไหร่ผมแนะนำให้เข้าไปสอบถามที่ธกสอำเภอใกล้บ้านท่านนั่นแหละครับจะชัดเจนที่สุดส่วนผมเนี่ยหรือว่าช่องทางอื่นก็เป็นแต่เพียงไกด์ไลน์ให้นะครับอ่ะถามว่าได้ไหมได้แน่นะครับได้ไหมได้แน่นะ อ่ะนั่นคือเรื่องของไร่ละพันคร่าวๆแล้วกันเนาะเดี๋ยวแอดมินต้องไปเข้างานต่อนะครับทีนี้ไปส่วนไปถึงเรื่องของประเด็นเรื่องของการปรับค่าแรงขั้นต่ำนะครับอันนี้ทาง มติครม.เห็นเห็นชอบแล้วแล้วก็จะให้ทางฝั่งของกระทรวงแรงงานนะครับสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานกรมสวัสดิการแรงงานอะไรก็ว่ากันไปหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับไปหารือพูดคุยกันแล้วก็ในวัน ในวันนี้นะครับวันนี้เลย ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนเนี่ยก็จะมีการประชุม ระดับไตรภาคีนะครับในทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยหารือกัน เรื่องของการปรับค่าแรงขั้นต่ำขึ้นหลังจากนั้นนะครับในวันที่ สิบสอง ธันวาคมผมข้ามไป สิบสอง ธันวาคมเลยนะครับก็จะ หากว่าไม่มีอะไรติดขัดนะครับก็จะเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง นะครับนี่คือเรื่องของการปรับค่าแรงขั้นต่ำ จะจบที่เท่าไหร่อย่างไรก็คงต้องรอลุ้นกันนะครับแต่ผมเชื่อว่ามันคงจะไม่ก้าวกระโดดมากเพราะว่าถ้ามันกระโดดสูงมากมันก็จะเป็นปัญหากับผู้ประกอบการพอมันเป็นปัญหากับผู้ประกอบการ พังครับนะผู้ประกอบการเขาเลิกจ้างขึ้นมาเนี่ยมันจะกลายเป็นคนตกงานเพิ่มขึ้นแม้ว่าบางคนที่ยังได้ทำงานจะได้รับเงินเดือนสูงขึ้นก็ตามเพราะฉะนั้นเราในฐานะลูกจ้างอย่างผมในฐานะลูกจ้างเงินเดือนไม่กี่ตังค์เนี่ยนะครับก็อยากจะได้เงินเดือนสูงๆอยู่แล้วแต่ถ้ามันปรับสูงขึ้นจนนายจ้างเราเดือดร้อนแล้วเราแล้วจ้างเราต่อไม่ไหวถึงขนาดต้องปลดพนักงานปลดตัวเราออกเนี่ยผมว่าอันนี้ก็คงจะต้องค่อยๆถ้อยทีถ้อยอาศัยกันไปค่อยๆปรับดีกว่านะครับเดี๋ยวรอลุ้นกันว่าสุดท้ายแล้วจะจบยังไงสำหรับเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของข่าวที่แอดมินนำมาเพิ่มเติมนะครับจากกรมพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ กระทรวงพมเนี่ยเขาเตรียมที่จะจริงๆไม่ใช่เตรียมหรอกนะครับก็คงจะมีอยู่แล้วในเรื่องของการช่วยเหลือเด็กนะครับในครอบครัวยากจนขีดเส้นใต้นะครับเด็กในครอบครัวยากจนนะครับโดยจะเป็นการให้ความช่วยเหลือแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเรียกว่าเป็นการช่วยแบบ ชั่วคราวนะครับไม่ได้ช่วยแบบระยะยาวเหมือนเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดอะไรแบบนั้นนะครับซึ่ง การช่วยเหลือดังกล่าวเนี่ยนะครับจะเป็นการ ช่วยเหลือแล้วก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ารายครั้งนะครับซึ่งก็สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมลงทะเบียนตรวจสอบผลการแข่งขันอ่าขออภัยครับตรวจสอบผลการให้ความช่วยเหลือได้นะครับที่ระบบสวัสดิการเด็กและครอบครัวนะครับเว็บไซต์ welfare dot d c y dot go dot t h เดี๋ยวแอดมินจะแปะลิงก์นี้จากเพจไทยคู่ฟ้าเอาไว้ให้นะครับท่านผู้ชมจะได้ลิงก์ที่ถูกต้องนะครับเพื่อที่จะไปดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของการลงทะเบียนนะครับหลักๆเลยนะครับ อันนี้เป็นการช่วยเหลือรายครั้งนะครับรายครั้งเขาไม่ได้ให้แบบต่อเนื่องนะครับคุณสมบัติ อายุไม่เกินสิบแปดปีนะครับอยู่ระหว่างการศึกษาอายุไม่เกินยี่สิบปีบริบูรณ์นะครับครอบครัวยากจนประสบปัญหาความเดือดร้อนนะครับเป็นเด็กกำพร้าเป็นเด็กยากจนนะครับพิการทางร่างกายสมองและปัญญาหรือจิตใจนะครับบิดามารดาหรือผู้ปกครองถูกจำคุกกักขังพิการไม่สามารถประกอบอาชีพเลี้ยงครอบครัวได้นี่คือคุณสมบัติเกณฑ์ที่เขาจะช่วยเหลือการช่วยเหลือครับเงินการช่วยเหลือเป็นเงินครั้งละไม่เกิน หนึ่งพัน บาท นะครับครอบครัวมีเด็กหนึ่งคน ถ้ามีเด็กหนึ่งคนนะครับช่วยเหลือครั้งละ ไม่เกิน หนึ่งพัน บาท นะครับแล้วก็ครั้งละไม่เกิน สามพัน บาทสำหรับครอบครัวที่มีเด็กเกินหนึ่งคนอาจจะสองคนสามคนสี่คนห้าคนก็ว่ากันไปอันนี้จะครั้งละไม่เกิน สามพัน ส่วนสิ่งของนะครับก็คือเครื่องใช้ไม้สอยต่างๆเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆนะครับอันนี้รวมก็จะไม่เกิน หนึ่งพัน บาทสำหรับครอบครัวที่มีเด็กหนึ่งคนหรือครอบครัวที่มีเด็กเกินหนึ่งคนก็จะไม่เกิน สามพัน บาทสำหรับมูลค่าของสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ ทีนี้ทั้งเงินแล้วก็สิ่งของเนี่ยนะครับวงเงินไม่เกิน สองพัน บาทสำหรับครอบครัวที่มีเด็กหนึ่งคนแล้วก็ไม่เกิน สามพัน บาทสำหรับครอบครัว ที่มีเด็กเกินกว่าหนึ่งคนนะครับอันนี้ก็ ก็คือ ที่เขาจะช่วยเหลือคือมันก็นิดหน่อยมันไม่ได้มันไม่ได้เยอะแยะแต่ว่า ก็ก็ยังดีกว่า <laughs> ก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรใช่ไหมอ่าประมาณนี้แล้วกันนะครับ ทีนี้ไปดูเรื่องของการลงทะเบียนนะครับสปก.
ก็คือท่านใดที่ทำกินอยู่กับที่ดินสปกนะครับก็จะมีวิธีเรื่องของการลงทะเบียนสปกสองพันห้าร้อยห้าสิบ เอ่อ สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผ่านระบบออนไลน์หรือยื่นคำขอเปลี่ยนโฉนดนะครับเพื่อการทำเกษตรกรรม มีทั้งหมดเนี่ยห้าขั้นตอนด้วยกันนะครับในเรื่องดังกล่าวมีประชุมจาก คณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือคปกนะครับอันนี้มีมติให้อนุญาตนะครับ ให้ประชาชนเข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดิน หรือที่สปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรย้ำนะครับเป็นโฉนดเพื่อการเกษตรไอ้ตรงนี้ท่านผู้ชมต้องฟังและขีดเส้นใต้ไว้เพราะถ้ามันเป็นโฉนดแล้วเพื่อการอื่นมันก็จะไม่ได้นะครับจะต้องเป็น เปลี่ยนจากสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง เปลี่ยนโฉนดเป็นเพื่อการเกษตรนะครับโดยคปกได้กำหนดให้เกษตรกรที่ถือครองที่ดินสปกเนี่ย ที่มีวัตถุประสงค์ต้องการเปลี่ยนแปลงเป็นโฉนดเพื่อเกษตรกรรมนะครับการแจ้งความประสงค์ออกโฉนดเกษตรกรรมเริ่มตั้งแต่วันที่สิบห้าพฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วนะครับ ก็คือยื่นยื่นเริ่มยื่นเรื่องนะครับคำขอร้องคำร้องขอเนี่ยได้ตั้งแต่วันที่สิบห้าพฤศจิกายนหกหกเป็นต้นไป นะครับส่วนสถานที่เอกสาร สามารถยื่นขอเอกสารที่ดินผ่านสองช่องทางนะครับช่องทางแรกยื่นด้วยตนเองณสปกจังหวัด นะครับผ่านช่องทางศูนย์บริการประชาชนโดยจัดให้มีเจ้าที่พร้อมให้บริการอันนี้ไปด้วยตนเองสองยื่นผ่านระบบบริการออนไลน์ของสปกนั่นเองนะครับ ส่วนสปกนครศรีธรรมราชเนี่ยเปิดให้ยื่นแล้วนะครับเป็น สองช่องทางเหมือนกันนะครับ เอกสารหลักๆนะครับที่เกษตรกรต้องเตรียมก็มีดังนี้นะครับสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ฉบับผู้ถือ ใครใช้อยู่คงรู้นะครับดูที่หน้าดูที่เอกสารนั่นแหละจะมีมี มีตัวหนังสือบอกนะครับสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ฉบับผู้ถือหรือสำเนาสัญญาเงินกู้ธกสกรณีกู้เงินจากธกสนะครับบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาใบสำคัญการเปลี่ยนชื่อสกุลถ้ามีนะครับติดไปด้วยหลักๆผู้มีสิทธิ์ยื่นคำขอครับอันนี้ก็สำคัญนะเกษตรกรที่ได้รับอนุญาตให้เขาทำประโยชน์ไม่น้อยกว่าห้าปีวันที่ระเบียบใช้บังคับอย่างใดอย่างหนึ่งดังนี้นะครับ ก็คือหนึ่งวันที่คณะกรรมการปฏิรูปที่ดินจังหวัดมีมติอนุญาตให้เขาทำประโยชน์นับต่อเนื่องจากคนที่ได้รับอนุญาตครั้งแรก ต้องทำประโยชน์มาไม่น้อยกว่าห้าปีนะครับสองวันที่ปฏิรูปที่ดินจังหวัดมีมติอนุญาตให้เขาทำประโยชน์นับต่อเนื่องจากคนที่ได้รับอนุญาตครั้งแรก ก็มีสองอย่างคือคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินกับปฏิรูปที่ดินนะครับเขามีคณะกรรมการสองชุดที่จะพิจารณาวิธีลงทะเบียนนะครับ ยื่นคำขอเพื่อออกโฉนดสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง เพื่อเป็นการทำเกษตรกรรมออนไลน์ก็มีห้าขั้นตอนนะครับมีการเข้าสู่เว็บไซต์สปก ดับเบิลยู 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 นะครับ L เอ แอล อาร์ โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ เดี๋ยวแอดมินพิมพ์ลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วก็คลิก ยื่นข้อขออภัยครับ สอง คลิกยื่นคำขอเพื่อออกโฉนดเพื่อเกษตรกรรมนะครับ สาม เข้าสู่หน้าช่องทางบริการยื่นคำร้องในรูปแบบออนไลน์ แล้วก็มีพอเข้าไปหน้า ยื่นคำร้องเสร็จนะครับ ก็ให้ลงทะเบียนเพื่อใช้บริการกรณีที่ไม่เคยไม่เคยทำก็ให้ลงทะเบียนก่อนนะครับ ยอมรับเงื่อนไขการให้บริการลงทะเบียนเข้าใช้ระบบ นะครับ เมื่อลงทะเบียนตามข้อ สามจุดหนึ่ง แล้วนะครับ ก็เข้าใช้บริการกรอกเลขบัตรประชาชนแล้วก็รหัสผ่าน ก็จำรหัสผ่านด้วยแล้วกันนะครับ เข้าไป สี่ เข้าสู่หน้าหลักข้อมูลเกษตรกรรมนะครับ สี่จุดหนึ่ง ยื่นคำร้องใหม่ เลือกคำร้องแสดงความประสงค์ขอออกโฉนดเพื่อเกษตรกรรม นะครับ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่ห้านะครับ เลือกคำร้องแสดงความประสงค์ขอออกโฉนดเพื่อเกษตรกรรม ห้าจุดหนึ่ง หนังสือให้แสดงความยินยอมเก็บรวบรวมใช้เปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล ห้าจุดสอง บันทึกคำร้องออกโฉนด ห้าจุดสาม ยื่นคำร้องก็กดยืนยันไป นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ทางสำนักปฏิรูปที่ดิน พร้อมที่แจกโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมเป็นของขวัญปีใหม่ในวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปนะครับ อันนี้ข้อมูลทั้งหมดนี้เป็นสปก ของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ที่ได้กรุณาออกข้อมูลนี้ให้มา แล้วก็ทาง ข่าวของฐานเศรษฐกิจนะครับ ก็ได้นำมาเผยแพร่ต่อก็ขอบพระคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ อ่ะนี่คือข่าวสารที่จะมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้นะครับ ส่วนเรื่องของช็อปดีมีคืนนะครับ ทางกระทรวงการคลังเองก็ คาดการณ์นะครับว่า จะนำโครงการช็อปดีมีคืนออกมาก่อนที่จะมีการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท หรือเรียกว่าเป็นโครงการรีฟันช็อปดีมีคืน ห้าหมื่น บาท เอ็กซ์ตร้า เพิ่มรายขออภัยครับ เพิ่มการใช้จ่ายเพื่อการท่องเที่ยว ตั๋วเครื่องบิน ค่าโรงแรม ค่าไกด์ ค่ารถนำเที่ยวนะครับ ได้สิทธิ์ด้วยนะครับ รวมถึงชงครม.วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน หกหก พรุ่งนี้นะครับ ไฟเขียวคาดว่าเริ่มใช้ได้ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ หกเจ็ด รวมระยะเวลา สี่สิบหก วัน นะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็เดี๋ยวรอดูนะครับ เดี๋ยวรอดูว่าท้ายที่สุดแล้ว ช็อปดีมีคืนจะออกมาตามที่กำหนดนี้หรือไม่ก็เดี๋ยวรอติดตามมติครม.ในวันพรุ่งนี้พร้อมๆกันนะครับ อ่ะ นี่คือทั้งหมดข่าวสารที่แอดมินนำมาสรุปรายงานให้ทราบนะครับ แล้วก็ ทางผมเห็นข่าวแวบๆหนึ่งขึ้นมานะครับ บอกว่า จะมีการเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้นะครับ ขึ้นเงินเดือนข้าราชการบรรจุใหม่ด้วย นะครับ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตแท็บนิดนึงแล้วกันทิ้งท้ายพอดีข่าวมันเด้งมานะครับ อันนี้เป็น ข้อมูลเปิดเผยโดยกรุงเทพธุรกิจนะครับ มีการอ้างอิงข้อมูลจากนายดนุชาพิชยนันท์นะครับ เลขาธิการสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสสช นะครับ มีการเปิดเผยในระหว่างการแถลงภาวะสังคมไทยไตรมาสสาม สองห้าหกหก ถึงการปรับเงินเดือนข้าราชการ นะครับ อันนี้จะมีการปรับสำหรับ อัตราเงินเดือนของข้าราชการไม่ใช่การขึ้นเงินเดือนนะครับเป็นการปรับ อ่าเป็นการปรับก็เดี๋ยวรอดูรายละเอียด จากมติครม.ในวันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับแอดมินขออนุญาตนำเสนอแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวขออนุญาตเตรียมตัวเดินทางไปทำงานก่อนขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาถึงตรงนี้นะครับยังไงก็ระมัดระวังแล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยเจอกันใหม่โอกาสหน้ากับ Anews Time ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ